สำหรับท่านที่เกิดวันที่ 27 นะครับ ท่านเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ มีความกตัญญู มีคุณธรรมสูง เป็นคนมีเหตุผล และรักในความยุติธรรม เมื่อเห็นสิ่งใดไม่ถูกต้อง ก็จะรู้สึกและคัดค้านทันที ท่านเป็นคนขยัน มีความรับผิดชอบในเรื่องงานได้ดีมาก จนบางครั้งกลับมาถึงบ้านแล้วก็ยังจะเก็บเรื่องงานเอามาคิดในหัวสมองอยู่เสมอ หนักเข้าทำให้ท่านรู้สึกกังวลและนอนไม่หลับ ในส่วนตรงนี้อาจารย์แนะนำให้ท่านออกไปเจอสังคมไปสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนบ้างนะครับ เพื่อผ่อนคลายความเครียดในเรื่องความรักเก่าๆที่มันเจ็บปวด ก็กรวดน้ำคว่ำขัน ทำบุญไปเถอะครับ อย่าเก็บมาคิดจะได้สบายใจนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ